สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะอ่าเราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะกับครูออนนะคะ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะเรียนนะคะ วันนี้เราจะเรียนบทที่สามนะคะ เรื่องการคูณนะคะ เราจะมาดูความหมายของการคูณนะคะอ่ะเราไปดูความหมายของการคูณเลยค่ะ การคูณเลขหลายหลักนะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูความหมายของการคูณนะคะ การคูณคือการบวกจำนวนที่เท่ากันหลายๆจำนวน จำนวนแรกคือจำนวนกลุ่ม จำนวนหลังคือจำนวนสิ่งของแต่ละกลุ่ม จำนวนที่ได้จากการคูณเราจะเรียกมันว่าผลคูณนะคะ นักเรียนน่าจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะ การคูณเราจะเรียนมาตั้งแต่ป หนึ่ง ปสอง แล้วก็ปสามนะคะ ขึ้นมาปสี่เราก็ยังได้เรียนเนาะ อ่ะ ทีนี้เราจะไปดูนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยค่ะ ไปดูตัวอย่างที่หนึ่งของการคูณกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง คูณด้วยสี่ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง เราเรียกว่าตัวตั้ง ส่วนสี่เราจะเรียกว่าตัวคูณนะคะอ่ะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมาตั้งตัวเลขนะคะ ปกติเลยนะคะ ตั้งตัวเลขปกติเวลาเราตั้งคูณเราจะต้องตั้งให้ตัวเลขนะคะ ตั้งให้ตรงหลักนะคะอ่ะเวลาคูณนะคะ เราจะคูณจากข้างหลังไปข้างหน้านะคะอ่ะ ไปคูณเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ สี่คูณสองได้เท่าไหร่ลูก สี่คูณสองได้แปด ใส่แปดให้ตรงกับเลขสี่ตัวแรกนะคะ ถัดไปค่ะ เอาสี่คูณศูนย์ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์นะคะ ถัดไปค่ะ สี่คูณหนึ่งได้เท่าไหร่คะ สี่คูณหนึ่งได้สี่ค่ะ ถัดไปค่ะ สี่คูณหนึ่งได้เท่าไหร่เหมือนกันคะ ได้สี่ค่ะ ถัดไป สี่คูณสองได้ แปดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เราจะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบเท่ากับนะคะ แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปด ค่ะ อ่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ ไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ ไปดูค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ เป็นการคูณนะคะ ตัวตั้งหลายหลักนะคะ แล้วก็ตัวคูณมีหลักเดียวนะคะ อ่ะ วิธีทำนะคะของตัวอย่างที่สองนะคะ เราจะต้องตั้งนะคะ ตัวเลขนะคะ เหมือนเดิม ตั้งปกตินะคะ แต่เราจะต้องตั้งให้ตรงอะไรเหมือนเดิมลูก ตั้งให้ตรงหลักนะคะ ถัดไปเวลาคูณนะคะ เราต้องคูณจากข้างหลังไปข้างหน้านะคะ ก็คือคูณจากหลักหน่วยก่อนเนาะ อ่ะ ตัวแรกนะคะ สี่คูณสี่ได้เท่าไหร่ลูก สี่คูณสี่ได้เท่ากับ สิบหก ใส่ หก ทดหนึ่ง เวลาเราทดเราจะต้องทดนะคะ บนตัวถัดไปทางซ้ายมือเนาะ ถัดไปค่ะ เอาสี่คูณเก้าค่ะ สี่คูณเก้าได้เท่าไหร่คะ สี่คูณเก้าได้สามสิบหก สามสิบหกบวกตัวทดหนึ่งเป็นเท่าไหร่ลูก สามสิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดหนึ่งนะคะอ่าโทษทีค่ะ ใส่เจ็ดทดสามนะคะ ถัดไปค่ะ สี่คูณห้าได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกตัวทดสามเป็นยี่สิบสามใส่สามทดสองค่ะ ถัดไปค่ะ เอาสี่คูณเจ็ดค่ะ สี่คูณเจ็ดได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกตัวทดสองเป็นสามสิบใส่ศูนย์ทดสามค่ะ ถัดไปค่ะ สี่คูณสามค่ะ สี่คูณสามได้สิบสอง สิบสองบวกตัวทดสามเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบห้า ต้องทดไหมลูก ไม่ต้องทดนะคะ เพราะว่าไม่มีตัวที่จะคูณแล้วนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ สี่คูณสามได้สิบสอง บวกตัวทดสามเป็นสิบห้า ใส่ไปเลยค่ะ สิบห้า เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ เราจะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่ะ คำตอบของตัวอย่างที่สองก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะ สองตัวอย่างผ่านไปแล้วนะคะ เราไปดูตัวอย่างที่สามค่ะ อ่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ อ่า ตัวตั้งนะคะ มีหลายหลัก แล้วก็ตัวคูณก็มีหลายหลักเช่นกันค่ะ อ่ะ เราไปดูเลยนะคะ เราจะต้องทำยังไงนะคะ อ่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องรู้ก่อนว่านะคะ เราจะกระจายเอา ยี่สิบเอ็ด ไปคูณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะคะ โดยเราจะนำหนึ่งคูณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แล้วก็จะนำสองไปคูณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ค่ะ เราไปตั้งโจทย์ก่อนเลยค่ะ อ่ะ ตั้งโจทย์เนาะ เวลาตั้งโจทย์อย่าลืมนะคะ ต้องตั้ง ให้ตรงหลักนะคะ อ่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ นำหนึ่งไปคูณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เราจะเอาหนึ่งไปคูณกับอะไรก่อนตัวแรก หนึ่งคูณสี่ หนึ่งคูณสี่ได้เท่าไหร่ลูก หนึ่งคูณสี่ได้สี่ อ่ะ ใส่สี่นะคะ ถัดไปเอาหนึ่งคูณสาม หนึ่งคูณสามได้สามค่ะ ถัดไปค่ะ หนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งค่ะ อ่ะ ขั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูขั้นที่สองค่ะ ขั้นที่สองเราจะต้องเอาสองไปคูณกับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ค่ะ เราไปคูณเลยค่ะ เอาสองคูณกับอะไรก่อนตัวแรก สองคูณสี่ สองคูณสี่ได้เท่าไหร่คะ สองคูณสี่ได้แปด ใส่แปดค่ะ เวลาใส่แปดนักเรียนจะต้องใส่แปดให้ตรงกับเลขสองตัวที่เราเอาไปคูณเนาะ อ่ะ ถัดไปค่ะ เอาสองคูณเท่าไหร่คะ สองคูณสามค่ะ สองคูณสามได้หกนะคะ ใส่หกค่ะ ถัดไปค่ะ สองคูณหนึ่ง สองคูณหนึ่งได้สองค่ะ อ่านักเรียนจะเห็นว่าเราจะได้ตัวคูณนะคะมาสองบรรทัดคือบรรทัดที่หนึ่งแล้วก็บรรทัดที่สองให้เอาทั้งสองบรรทัดนี้ทำอะไรกันลูก เอาทั้งสองบรรทัดนี้ไปทำอะไรกันคะ เอาไปบวกกันค่ะ อ่ะตัวแรกนะคะบวกกันสี่มีตัวบวกไหมคะสี่ไม่มีตัวบวกทำไงเลยลูกชักสี่ลงมาเลยค่ะสี่บวกอะไรก็ได้สี่นะคะถัดไปค่ะสามบวกแปดได้เท่าไหร่ลูกสามบวกแปดได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งค่ะถัดไปค่ะหนึ่งบวกหกได้เท่าไหร่คะหนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกตัวทดหนึ่งได้แปดค่ะตัวถัดไปค่ะสองมีตัวบวกไหมสองไม่มีตัวบวกทำไงเลยชักสองลงมาเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ตัวอย่างที่สามนะคะเราจะได้คำตอบของตัวอย่างที่สามเท่ากับ สองพันแปดร้อยสิบสี่ ค่ะ ผ่านไปสามตัวอย่างแล้วนะคะนักเรียนน่าจะเข้าใจการคูณแล้วเนาะก่อนที่เราจะไปทำงานนะคะเราจะไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างคือตัวอย่างที่สี่ค่ะ ไปดูตัวอย่างที่สี่กันได้เลยค่ะ ตัวอย่างที่สี่ค่ะตัวตั้งนะคะเป็นจำนวนนะคะหลายหลักแล้วก็ตัวคูณก็เป็นจำนวนหลายหลักเช่นกันค่ะอ่ะอันดับแรกนะคะตัวอย่างที่สี่เราไปดูก่อนเลยว่าจะต้องทำอะไรลูกไปดูเลยค่ะ อ่ะ อันดับแรกนะคะเราจะต้องเอาหนึ่งร้อยสามสิบสองไปคูณกับห้าร้อยยี่สิบเอ็ดโดยนะคะเราจะนำสองคูณกับห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วนำสามไปคูณกับห้าร้อยยี่สิบเอ็ดสุดท้ายนะคะนำหนึ่งไปคูณกับห้าร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะก่อนที่เราจะไปคิดนะคะเราต้องไปทำอะไรก่อนลูก เราต้องไปทำอะไรก่อนคะไปตั้งโจทย์ก่อนเลยค่ะ เวลาตั้งโจทย์นะคะอย่าลืมนะลูกต้องตั้งให้ตรงหลักนะคะอ่ะ ขั้นที่หนึ่งค่ะนำสองไปคูณกับห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเราจะเอาสองไปคูณหนึ่งก่อนสองคูณหนึ่งได้เท่าไหร่คะสองคูณหนึ่งได้สองอ่ะใส่สองค่ะสองคูณสองได้สี่ใส่สี่ค่ะสองคูณห้าได้สิบต้องทดไหมลูกไม่ต้องทดนะคะใส่สิบไปเลยนะคะ ถัดไปค่ะขั้นที่สองค่ะเราจะนำสามคูณกับห้าร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะต้องเอาสามไปคูณกับอะไรก่อนตัวแรกสามคูณกับหนึ่งก่อนนะคะ สามคูณหนึ่งได้สามใส่สามค่ะ ถัดไปค่ะสามคูณสองค่ะสามคูณสองได้หกใส่หกค่ะถัดไปค่ะสามคูณห้าได้เท่าไหร่คะสามคูณห้าได้สิบห้านะคะใส่ไปเลยค่ะสิบห้าค่ะ ขั้นที่สามนะคะเราจะต้องนำหนึ่งไปคูณกับห้าร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะอ่ะไปดูเลยค่ะเอาหนึ่งไปคูณกับห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เอาหนึ่งคูณกับอะไรก่อนหนึ่งคูณกับหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้เท่าไหร่ลูกหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนะคะหนึ่งคูณสองได้สอง หนึ่งคูณห้าได้ห้านะคะ ได้คำตอบหรือยัง เรายังไม่รู้คำตอบนะคะ เราได้ผลคูณมาแล้วนะคะสามตัวสามบรรทัดนี้นะคะ ทีนี้ถัดไปนะคะ ก่อนที่เราจะได้คำตอบ เราจะต้องเอาผลคูณทั้งสามบรรทัดนี้มาทำอะไรกันคะ เอาผลคูณทั้งสามบรรทัดนี้มาบวกกันค่ะ เราถึงจะได้คำตอบนะคะอ่ะตัวแรกเลยสองมีตัวบวกไหมลูก ไม่มีชักลงมาเลยนะคะ ก็คือสอง สี่บวกสามได้เท่าไหร่ลูก ได้เจ็ดนะคะ ใส่เจ็ดไปค่ะ ถัดไปค่ะศูนย์บวกหกบวกหนึ่งได้เท่าไหร่คะ ได้เจ็ดใส่ไปค่ะ ถัดไปค่ะหนึ่งบวกห้าบวกสองได้เท่าไหร่ลูกหนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกสองได้แปดค่ะ ถัดไปค่ะหนึ่งบวกหกได้อ่ะโทษทีค่ะหนึ่งบวกห้าได้หกนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นตัวอย่างที่สี่ของเรานะคะ จะได้คำตอบเท่ากับ หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ สี่ตัวอย่างแล้วนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจหรือยังคะ ก่อนที่เราจะไปทำตัวอย่างนะอ่ะก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนอย่าลืมว่าการคูณจะต้องตั้งโจทย์ให้ตรงหลัก เวลาคูณจะต้องคูณจากข้างหลังไปข้างหน้านะคะอ่ะนักเรียนไปดูนะคะว่าวันนี้เราจะได้ทำอะไรบ้างนะคะ ไปดูค่ะอ่ะวันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนนะคะทำงานลงในสมุดนะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีทำนะคะ มีโจทย์ทั้งหมดด้วยกันสี่ข้อนะคะ ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันอีกทีชั่วโมงหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ